เวลาเดียวกัน
สิ่งที่เฮียฮ้อพ่อคนที่สองของฟิล์มรัฐภูมิออกมาแถลงข่าวพร้อมกล่าวหารุนแรงเมื่อวานนี้ ว่าแอนนี่สัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายมากถึง 4 คนในช่วงเวลาใกล้เคียงกับหนุ่มฟิล์มนอกจากจะสร้างความฮือฮาให้กับผู้ติดตามข่าวแล้ว การออกมาหักหน้าเฮียฮ้อแบบทันทีทันใดเมื่อคืนนี้ของจุ๊นกิติคุณสำริดพันสุขนักแสดงช่อง 3ด้วยการโต้สิ่งที่เฮียฮ้อพูดพร้อมยืนยันเสียงแข็งว่าไม่เคยคบหาและมีความสัมพันธ์กับแอนนี่ก็ส่งผลให้เครดิตของเฮียฮ้อลดลงพร้อมๆกับสังคมต่างวิจารณ์ผู้บริหาร RS แบบถึงพริกถึงขิงว่าเฮียฮ้อกำลังกลั่นแกล้งเด็ก
นะครับในรอบ1 ปีที่ผ่านมานี้ แต่สิ่งที่เฮียทราบและยืนยันได้ก็คือในช่วงเดือนธันวานะครับปลายเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาปี52แอนนี่ได้พูดกับผู้ชาย4คนนะครับ ได้พูดกับผู้ชาย4คนนะครับ ในลักษณะเดียวกันรูปแบบเดียวกันนะครับโดยการไปบอกผู้ชาย4คนนี้ว่า ท้องด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกของผู้ชายแต่ละคน แล้วก็ขอเงิน 250,000 ประมาณนี้นะครับ2ใน 4ที่เฮียจะสามารถ เผยแพร่กับพวกเราในวันนี้ได้ก็คือ1ในนั้นคือฟิล์มรัฐภูมิ นะครับ2คือคุณจุน นะครับเฮียเองได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารทางช่อง3แล้ว นะครับมีการยืนยันว่า จุนเองนะครับได้มา เล่าความจริงทั้งหมดนะครับที่เกิดกับตัวเขา ให้กับผู้บริหารช่อง3ฟังนะครับซึ่งผมคิดว่าทั้งจุนและฟิล์มเนี่ยในมุมของเฮีย คือเหยื่อนะครับ คือเหยื่อของการกระทำครั้งนี้
พี่ถ้าตรวจเองผมจะตรวจไหมใช่ไหมครับผมคิดว่า ถ้าตรวจจริงผมก็ไม่ได้เสียหายนะเพราะผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขานะครับ
ตกลงว่าเรายินยอมตรวจ
ถูกไหมครับ ก็คือยินดียินดีนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจผมหนึ่งในเมื่อผมไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาทำไมผมต้องมาตรวจด้วย
คะ
มีคนบอกว่าจุนรับเป็นพ่อของเด็กแล้วมีข่าวนะครับ
อาสารับ
ใช่ไหมครับ อันนี้จุนขอพูดเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่จุนได้มาพูดกับพวกพี่สื่อๆทุกท่านนะครับ ว่าขอว่าไม่เป็นความจริงจุนไม่ได้เป็นคนพูดครับ พี่ครับผมถามหน่อยนะครับ สมมุติถ้าจะมีคนมาขอเงิน200,000 250,000แล้วบอกเป็นลูกพี่นะพี่จะให้ไหม ถูกป่ะ
ได้คุยกับ
แต่ผมว่าแต่คือว่ากับพี่เอเนี่ยขนาดเขายืมผม500ผมยังไม่ให้เขาเลย
งกมาก
ผมเป็นคนงกมากเลยนะครับ
อย่างนี้หมายความว่าเฮียฮ้อโกหกเหมือนกันเหรอคะ
ผมไม่พูดนะครับ ผมไม่ได้พูดผมบอกแล้วครับว่าผมจะไม่พาดพิงถึงบุคคลที่3ครับ วันนี้ที่
สิ่งที่ทำให้เฮียฮ้อซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงมั่นใจพูดซ้ำและย้ำหลายรอบตลอดการแถลงข่าวกล่าวหาว่าแอนนี่มีพฤติกรรมฉาวก็เพราะได้สืบสวนทางลับด้วยตัวเองและได้รับการยืนยันจากผู้บริหารช่อง 3 ที่เฮียฮ้อไม่ยอมระบุชื่อว่าเป็นใครจนที่สุดกล้านำศักดิ์ศรีของตัวเองมาเป็นตัวเดิมพันพร้อมดับเครื่องชนแอนนี่อย่างที่ฮือฮาเมื่อวานนี้
ข้อมูลที่เฮียมีเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่เราอย่างที่ผมเรียนสักครู่ว่าเราจะพูดข้อมูลใดก็แล้วแต่เนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเรื่องของกรณีจุนเนี่ยก่อนที่จะมาแถลงวันนี้ เฮียก็ได้มีการคุยกับผู้บริหารช่อง3นะครับย้ำแล้วย้ำอีก นะครับ
แสดงว่าจะมั่นใจว่าข้อมูลนี้คือ ไม่เป็นการกลั่นแกล้งเลย
คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าถ้าผู้บริหารช่อง3เป็นผู้ใหญ่ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่เล่าเรื่องนี้ให้เฮียฟังมันก็คือความจริงที่เขาเกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องเรียนว่าเรื่องกรณีของจุนเนี่ยมันก็เป็นข่าวที่สื่อเขาทราบอยู่แล้ว แล้วก็เขาเป็นเด็กในสังกัดของช่อง3ช่อง3ก็ต้องเรียกมาเช็คตรวจสอบนั้นได้ความจริงอย่างไรช่อง3ก็เล่าให้เฮียฟัง นะครับเราก็มีการเช็คแล้วเช็คอีกเมื่อเช้าก็ถามความจริงอีกครั้งหนึ่ง นะครับท่านผู้บริหารช่อง3ก็บอกว่า เด็กก็กลัวนะครับแล้วก็เสียใจแล้วก็หนีไปต่างประเทศก็เสียหายแล้วก็แต่สุดท้ายนี่เฮียฟังจากผู้บริหารช่อง3เฮียก็ต้องเชื่อผู้บริหารช่อง3นะครับ
ในขณะที่คนต้นเรื่องอย่างสาวแอนนี่ก็ถูกตั้งคำถามจากคนในสังคมถึงสิ่งที่เธอพูดสวยหรูผ่านจอก่อนหน้านี้ซึ่งสวนทางกับสิ่งที่เฮียฮ้อแฉอันไหนเป็นเรื่องจริงกันแน่เพราะเฮียฮ้อท้าสื่อให้ช่วยกันขุดคุยเรื่องนี้และไม่หวั่นหากจะถูกฟ้อง
ผู้หญิงคนไหนได้ยินคำนี้ ถวายหัวเลยปะ หนูถามถวายหัวเลยหรือเปล่า หนูถวายหัวเลยนะ
ส่วนอนาคตของฟิล์มรัฐภูมินั้นเฮียฮ้อจะคืนงานบางส่วนให้ตามความเหมาะสมและยังคงเดินทางไปงาน Asia Song Festival ที่เกาหลีใต้ตามเดิมแต่สิ่งที่แอนนี่เล่าและสิ่งที่เฮียฮ้อแถลงเหมือนหนังคนละม้วนเพราะเนื้อหาและรายละเอียดต่างกันสุดขั้วทำให้ประเด็นฉาวของฟิล์มและแอนนี่ขยายวงกว้างและเพิ่มตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆและหลายคนก็ทวงถามหลักฐานจากเฮียที่เพิ่งสาดโคลนทั้งใหญ่ใส่แอนนี่ว่ามีพฤติกรรมฉาวกระแสข่าวล่าสุดมีการโยงใยถึงชายอีก2คนที่เฮียฮ้อยังไม่เปิดเผยชื่อแหล่งข่าวที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเล่าว่าอีก2คนเป็นผู้กำกับหนังดังและนายแบบซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่ยังไม่มีการยืนยัน
เรียนอย่างนี้นะครับ จริงๆเมื่อวานที่ไม่ให้ไป
และคาดว่าจากนี้ไป 2คนที่ถูกกล่าวหานั้นจะถูกถามถึงความสัมพันธ์เพื่อล้วงข้อมูล
เราเป็นคนแนะนำฟิล์มเอง นะครับ เมื่อวานที่
ว่าสิ่งที่เฮียฮ้อเปิดประเด็นสะเทือนวงการนั้นเป็นจริงหรือไม่อีกคนที่กำลังโดนสื่อพุ่งเป้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคือสมรักษ์ณรงค์วิชัยผู้จัดการฝ่ายรายการของช่อง 3 ที่เมื่อวานนี้ขอตั้งหลักหลังเฮียฮ้อปล่อยหมัดเด็ดโดยระบุว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวานนี้